บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
รัฐบาลเปิดไทม์ไลน์ในการลงทะเบียนทำบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ และที่สำคัญค่ะเปิดไทม์ไลน์ในการอัปเดตความคืบหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ในส่วนของนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ยืนยันชัดเจนว่าอย่างไรเงินก็จะถึงมือพี่น้องประชาชนคนไทยอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนที่ลงทะเบียนไว้ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ ตรวจสอบสถานะค่ะว่าอยู่ในขั้นตอนที่เท่าไหร่แล้ว ในการรับสิทธิ์เพื่อที่จะไม่พลาดสิทธิ์ในการรับเงิน หนึ่งหมื่น บาท หากทางรัฐบาลเปิดให้ตรวจสอบสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ รวมไปถึงพี่น้องประชาชนที่ยังไม่ลงทะเบียนทุกกลุ่มเลยนะคะ และพี่น้องประชาชนที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐไม่ผ่าน หรือคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่รอลงทะเบียนในกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน เตรียมบัตรประจำตัวประชาชนไว้เลยค่ะ เดือนพฤศจิกายนนี้มีข่าวดีในส่วนของการมีข่าวดีในส่วนของการเปิดลงทะเบียนณจุดให้บริการต่างๆ ส่วนรายละเอียดสองเรื่องเด่นในวันนี้เดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมอย่าลืมกดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะคะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกๆท่าน รัฐบาลแจ้งชัดนะคะ ในเรื่องของไทม์ไลน์ลงทะเบียนทำบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแจ้งชัดเลยนะคะว่าไม่ทิ้งคนจนแน่นอนค่ะ ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานายจิรายุห่วงทรัพย์ค่ะ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวในรายการเสียงจากใจไทยคู่ฟ้า ออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย โดยมีบทสัมภาษณ์ของนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง กรณีการทบทวนโครงการทำบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็การจัดระเบียบสวัสดิการแห่งรัฐค่ะคุณผู้ชม เพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนคนไทยในกลุ่มเปราะบางจนจริงๆ เข้าถึงสวัสดิการแห่งรัฐตรงนี้ด้วยนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ได้ยืนยันว่าในเรื่องของการลงทะเบียนทำบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะเปิดสิทธิ์ให้พี่น้องประชาชนลงทะเบียนในต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประมาณเดือนมกราคม และหลังจากนั้นภายในเดือนภายในเดือนมีนาคมนะคะ ไม่เกินที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คือวันสุดท้ายที่จะมีการตรวจสอบสิทธิ์ในการลงทะเบียนค่ะสำหรับใครที่ไม่ผ่านสามารถสำรวจแก้ไขข้อมูลหรือว่ายื่นอุทธรณ์ได้เลย เพราะในส่วนของใครที่ได้รับสิทธิ์หลังจากเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป ก็จะใช้สิทธิ์ในส่วนของสวัสดิการแห่งรัฐได้เหมือนเดิมตามปกติ เพราะฉะนั้นค่ะในส่วนของสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมสามารถเข้าไปดูเว็บไซต์นะคะ ในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอได้เลย ทางกระทรวงการคลังจะเปิดสิทธิ์ให้ลงทะเบียนค่ะคุณผู้ชม แต่ตอนนี้ยังไม่เปิดสิทธิ์นะคะ สามารถเข้าไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ เพราะฉะนั้นวงเงินยังคงได้สิทธิ์วงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม เจ็ดสิบ บาทนาน สาม เดือน ค่ารถโดยสารประจำทาง เจ็ด ร้อยห้าสิบ บาท ส่วนลดค่าการหุงต้ม แปดสิบ บาทนาน สาม เดือน แล้วก็ค่าน้ำค่าไฟสำหรับการลดภาระค่าใช้จ่ายนะคะ ให้กับพี่น้องประชาชนที่เข้าหลักเกณฑ์เงื่อนไขตามที่ทางกระทรวงการคลังกำหนดค่ะ เอาละค่ะ บัตรคนจนรอบใหม่มาแน่นอน ปรับหลักเกณฑ์ใหม่ด้วย แต่ตอนนี้ยังไม่ปรับ ก็เข้าไปดูหลักเกณฑ์ในส่วนของผ่านทางเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐคร่าวๆรอก่อน และเรื่องที่สองค่ะ ในส่วนของทางรัฐบาลยืนยันนะคะ เดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทแน่นอน โดยเป็นการยืนยันนะคะ ในส่วนของนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ทำให้พี่น้องประชาชนในเฟสที่สองใจชื้นขึ้นมาค่ะ ว่าตอนนี้ทางรัฐบาลยืนยันแจกเงินถึงมือพี่น้องประชาชนคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอน ในรายการเสียงจากใจไทยคู่ฟ้าด้วยเช่นกันเดี๋ยวเราไปตามค่ะ
ยืนยันว่าสุดท้ายเนี่ยเงิน หนึ่งหมื่น บาทถึงมือพี่น้องประชาชนทุกคนที่ลงทะเบียนแน่นอนนะครับขณะนี้เนี่ยเราก็ดำเนินการเป็นเป็นเฟสนะครับเฟสแรกเนี่ยดำเนินการไปแล้วก็คือ หนึ่งหมื่น บาทที่ออกเป็นรูปแบบของเงินสด กับกลุ่มเปราะบางนะครับขั้นตอนถัดไปเนี่ยเราก็กำลังเริ่มการประชุมหารือเพื่อวางกรอบที่ชัดเจนนะครับซึ่งก็จะเป็นการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทให้กับกลุ่มที่ได้ลงทะเบียนแล้วในกลุ่มที่เป็น ทางทางรัฐนะครับแอปพลิเคชันทางรัฐรวมถึงกลุ่มอื่นๆที่จะต้องมีการดำเนินการลงทะเบียนเพิ่มเติมที่เป็นกลุ่มที่เรียกว่า non smartphone นะครับยืนยันกับทุกคนครับว่าโครงการนี้เนี่ยยังเดินหน้าโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่าน Digital Wallet ซึ่งสุดท้ายทุกท่านจะได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทถึงมือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
เอาละค่ะ เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ ใครอยู่ในสถานะขั้นตอนที่สามนะคะ เมื่อเราตรวจสอบเช็คสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐไปแล้ว ขั้นตอนที่สามคืออะไร ขั้นตอนที่สามคืออยู่ระหว่างการตรวจสอบสิทธิ์แสดงว่าท่านลงทะเบียนเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้ว รอตรวจสอบสิทธิ์ทางรัฐบาลจะเปิดสิทธิ์ให้ตรวจสอบเร็วๆนี้ค่ะ ส่วนสถานะขั้นตอนที่สี่ที่ยังไม่ขึ้นสีเขียว แล้วก็ขั้นตอนที่ห้านะคะ คืออะไร ขั้นตอนที่สี่ก็คือท่านไม่ได้รับสิทธิ์อันนี้อยู่สามารถยื่นอุทธรณ์ได้เลยนะคะส่วนขั้นตอนที่ห้าคือถ้าหากใครวิ่งไปตรงนี้เมื่อทางรัฐบาลเปิดสิทธิ์ให้ตรวจสอบสิทธิ์ก็จะได้รับเงินกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทค่ะ และสำหรับพี่น้องประชาชนกลุ่มอื่นๆแล้วก็กลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะ ก็เตรียมลงทะเบียนในเดือนพฤศจิกายนนี้ในลำดับต่อไปค่ะ รอบสุดท้ายแล้ว นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ